ฮ่าฮ่าสวัสดีนะครับผมเป็นนักข่าวนะ วันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์พี่น้องจาก Under s w a m นะครับ เรื่องอะไรเหรอ เรื่องความลับของสองพี่น้องใน ว่าสองพี่น้องเนี่ย มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันนะ ไปดูกันเลย <laughs> เอานะครับ เริ่มจากพี่ก่อนเลยนะครับ คุณมีความลับที่น้องชายของคุณน่ะ ไม่รู้บ้างไหมครับ ความลับอะครับ เอ๊ะ
ความลับที่น้องชายที่ยังไม่รู้เหรอ
เออเออ
อืม มันก็น่าสนใจดีนะ ขอคิดแป๊บหนึ่ง
เออ
แต่ก็ช่างมันเถอะ อย่าสนใจเลย ขอสูบแป๊บหนึ่ง
Smoke weed every day.
โอ้โหควันเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว โอ้โห ควันเต็มหมดเลย ต่อไปเป็นน้องชายด้วยกันนะครับ ใช่ครับ คุณมีความลับที่พี่ชายของคุณน่ะ ไม่รู้บ้างไหม เฮ้ย พ่อกับฉันน่ะ รู้กันเกือบทุกอย่างเลยแหละ ยกเว้นข้อหนึ่ง อืม นี่คือคอนแทคเลนส์เลยล่ะ ที่พี่ชายฉันไม่รู้อ่ะ <laughs> โอ้โห มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะครับเนี่ย ที่พี่ชายของคุณน่ะ ไม่รู้มาก่อนว่าคุณน่ะ ใส่คอนแทคเลนส์นะครับเนี่ย โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้การร่วมมือในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับ เออ ฉันยินดีร่วมมือให้เสมอเลยนะ <laughs> ก็ขอจบการสัมภาษณ์ความลับเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ยังไม่บ๊ายบายนะ ยังมีต่อนะ <laughs>